โอ้ โอ้ เอาเขากอใหม่นะมึงบัดนี้ ออกมาหมายเดียวรู้เรื่องสปูนตองแปดหวานเจี๊ยบครับ ยามเย็นครับ นี่เอาสปูนมาตีหมายที่ มองอื้อซ่าเลย โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่า ผมมีเยอะเล่าเลย วันนี้มาหาปลาเป็นลาบนะครับนะนะ สปูนตองแปดเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็ ไปหาซื้อเอา หรือว่าบ่มีหม่องซื้อก็ inbox มาครับ ผมกับบ่มีคือกัน โอ้บรรยากาศตอนเย็นน่าฮะ น่านั่งจิบเบียร์มากนะครับนั่นนะ นี่มีเรือให้เราขี่ด้วย แต่ว่าไม่มีกุญแจแล้วครับ โอ้มองกระหลายโพดพี่น้อง ปลายังล่ะสิมากินของผมบัดนี้ นี่โดนแล้วโดนแล้ว นี่หรือ รอดมองแต่ว่าไม่รอดเบ็ดนะครับ สูบครับกระสูบ โอ้ยแห้งครับผมนี่ นี่ครับผม รอดมองได้แต่ไม่รอดเบ็ดนะ ไอเจนจิ๋ว นี่ครับนี่คนใส่มองนี่ผม นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็น ถือว่าได้ตัวนะ รอดแห้วนะครับนะนะ โอเคครับ มาชมบรรยากาศต่อไปกัน กัดยากนะครับวันนี้ คนใส่ตาข่ายเยอะเลย เอา กินจ้อจ้อกินจ้อจ้อก็มี อ้าว นี่ครับ มากินใกล้ๆเลยครับ นี่สปูนตองแปดอีกแล้ว นี่ครับผม อากาศยามเย็นสปูนตองแปดกับคัน ul นะ นี่ครับเวลาน้อยก็มาหาตกแบบนี้นะครับนี่ ลอดมองเข้ามาก็มาเจอเบ็ดผมเนี่ยแหละ กินใกล้ๆครับตัวนี้ โอเคครับมารับชมต่อเลยครับ อือโดนครับ ตัวนี้ อยู่นะครับตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่ครับนะนะ โอ้ โอ้ เอาเขากอใหม่นะมึงบัดนี้ ออกมาไหม ต้องได้ลงไปเอาครับ <coughs> มันไม่ออก บอกไม่ถูก นี่ครับนะ ได้ลงขี้ต้มครับ ไม้เดียวครับ รู้เลี้ยง นี่ครับนะนะ ต้องได้ลง น้ำไปเอานิดนึง ไม้เดียวรู้เรื่องสปูนตองแปดหวานเจี๊ยบครับ พุ่นเหลือใจยัง โอ้มาโดนใกล้ๆครับมาโดนใกล้ๆอืม นี่อีกหนึ่งแต้มครับ นี่ครับสมุนตองแปดตอนเย็นครับ ว้าว กัดดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม อืมโอ้หลุดหลุด เอาไม่หลุดครับไม่หลุดโอ้หลุด โอ้ นี่ยังว่าหลุดง่ายเท่ะ โอ้ หลุดครับนั่นน่ะเอ้ย อืมบรุษตัวนี้ บรุษครับ เมื่อกี้นี่รุดรุดแห้ง อยากรุดแห้งหลายเขาก็ใหม่มาออกมาพี่ ออกมา อือหือไม้แตกแล้วครับ นี่ยกเลยครับสปูนตองแปดครับผม จัดไปได้ลาบครับ นี่นะครับกลางค่ำกลางคืนก็กัดครับใครอยากได้ไป ใครอยากได้ปลาไปลาบก็ หากันมาใช้ครับนั่นนะนี่ครับ ของดีครับ โอเคครับผม